เรื่องนี้ไปดูเหตุสุดระทึกของคนดีกับคนร้ายร้ายกาจเลยล่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประกรณ์พัฒน์ทองแสง เจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการสำนักงานเขตคลองเตยผู้หญิงสะพายกระเป๋า
น้องคนนี้ยืนอยู่ข้างถนนก็ปกติอะนะ
เอ็งเห็นกระเป๋าผู้หญิงคนนั้นปะวะ
เห็นพี่
เดี๋ยวพี่จะขับเข้าไปใกล้ๆนะเว้ย แล้วพี่จะชะลอ แล้วเอ็งกระตุกกระเป๋าเลย
อ้าวเฮ้ยโจรนี่หว่าแย่แล้วน้อง
เฮ้ยพี่ไม่ต้องชะลอนะ
อ่ะ
พี่ขับเข้าไปไกลเลยเดี๋ยวผมก็ตกเอง
ได้เหรอ
ได้พี่ได้
โอ้โหอาชีพเลยไม่ต้องชะลอด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊โจรกระชากกระเป๋าเจ๊อ้าวเฮ้ย โอ้โห สุดยอดฟลุกหรือว่าฝีมือวะเนี่ยเกาะเสาไว้พอดีเลยโจรถึงกับตัวลอยน็อกพื้นเลย
เฮ้ยเป็นไรเปล่านี่เอากระเป๋ามาเลยนะมึงทำลูกน้องเจ็บเอากระเป๋ามา เอามา เอามาเอามา
เอายัง เจ๊ระวังระวังนั่นไงเสร็จมันจนได้
เฮ้ย เป็นไรเปล่าวะ เฮ้ย เป็นไรเปล่า
คุณพระเยี่ยมมากเอามอเตอร์ไซค์โจรมันไปเลยในกระเป๋านะมีอยู่120ทิ้งเลยได้มอเตอร์ไซค์ทั้งคันเลยเว้ยโอ้ยอดหญิงเลยเจ๊เสีย120ในกระเป๋าเอา
มอไซค์กู
40,000 ไปเลยโอ้ยบอกแล้วขโมยมาขโมยกลับไม่โกงสมน้ำหน้า
เอากระเป๋ามาเลยนะมึงทำลูกน้องกูเจ็บเอากระเป๋ามา เอามาเอามาเอามา
อยากบอกว่าสมน้ำหน้า อยากทราบไม่ดูให้ดี ไม่ดูให้ดี ไม่ดูให้ดี ฮิฮิฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าจริงๆฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
โจรสองคนกระชากกระเป๋าผู้หญิงก็ดึงโจรที่ซ้อนท้ายมาตกรถโจรอีกคนหนึ่งก็เลยปล่อยเดี๋ยวนี้เลย ผู้หญิงตกใจเลยปล่อยมือจากกระเป๋าวิ่งหนีขึ้นมอไซค์ของโจรสตาร์ทเครื่องบิดมอไซค์โจรก็วิ่งตามครับเฮ้ยลักรถ
ถ้ามีโจรแบบนี้เยอะๆรับรองโจรสูญพันธุ์ไปเองแง่แง่
ขอขอบคุณคุณประกรณ์พัฒน์ทองแสงเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการสำนักงานเขตคลองเตยเจ้าของเรื่องชิงรถโจร